DIZROGAMING บริการรับเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Kuroko Dunk City หรือ Slam Dunk ก็มีแพ็คให้เลือกมากมาย ทั้งเซิร์ฟในประเทศหรือต่างประเทศ รวมถึงรับซื้อ ขายและฝากขายในเกมต่างๆ เติมเกมเลือก DIZROGAMING อย่าลืมบอกมาจากช่อง So-Saint นะ โอเคนะครับ กิจกรรมร่างเอ่อสองปีนะครับ เอาให้คร่าวๆนะครับ มาดูที่หน้านี้ก่อนนะครับ คือหน้าเนี้ยก็คือจะมี shop ใช่ไหมนี่เล่นอันนี้คือ quest ครับ ที่เราต้องทำนะครับ อย่าง quest เนี้ยที่เห็นศูนย์ทับหนึ่งป่ะอย่างเนี้ยที่ได้ห้าสิบเหรียญนะครับ คือเล่นกับทีมตั้งตี้เล่นด้วยกันหนึ่งรอบครับ ได้ห้าสิบนะครับ ส่วนไอ้พวกเนี้ยก็เล่นเข้าไปอะไรพวกเนี้ยเล่นเล่น rank ห้าสิบรอบ เล่น rank สามสิบอะไรพวกเนี้ย เล่น rank เนี่ยเท่าที่ผมแปลนะเท่าที่ผมอ่านเอาเอาเอาเท่าที่ยังไม่ได้แปลเลยเท่าที่อ่านเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมแปลถูกหรือเปล่านะ ผมพออ่านญี่ปุ่นได้ไงประมาณว่ามันให้เล่น rank ห้าสิบรอบ เอ่อ อ่า ไออันเนี้ยเล่น rank ห้าสิบตา อันที่สองเนี่ยต้องชนะสามสิบตาครับ อันนี้ต้องชนะสามสิบตา ส่วนอันเนี้ยต้อง เอ็ม วี พี สิบห้าตา นะครับ ส่วนอันนี้ต้อง assist หนึ่งร้อยลูก อันนี้ต้องบล็อกห้าสิบลูกครับในสองอันนี้ผมไม่ต้องแปลนะผมผมอ่านออกเนี่ย assist เนี่ย อาซิโต มันก็ assist อะ assist ห้าร้อยลูกครับ แล้วก็บล็อกห้าสิบลูก รวมกันมันจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าเดี๋ยวนะหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยมันจะได้หกร้อยครับทั้งหมดมันจะได้หกร้อยเหรียญเอาไปแลกของรางวัลได้ครับ ก็คือมันอยู่หน้านี้ของรางวัลหกร้อยหกร้อยนี่แลกอะไรได้มั่ง ก็จะมีตั๋วสุ่มกาชาครับไอ้พวกเนี้ย อันนี้มันแลกได้แค่สิบเม็ดเนอะไอ้สิบสิบตั๋วครับ ซึ่งสิบตั๋วเนี่ย มันมันแอบน้อยไปหน่อยครับ เพราะว่าผมดูแล้วกิจกิจกิจสองปีเนี่ยมันงก มันงกกว่าหนึ่งปีหน่อยตรงที่ว่ามันไม่มีมันมีเพชรให้ซื้อแค่รอบเดียวครับ เนี่ย เอาเพชรอะมาซื้อตั๋วได้ตรงนี้ เนี่ยไอ้บัตรพวกเนี้ย ซื้อได้แค่รอบเดียว เนี่ย มันซื้อได้แค่สิบใบมันเอามาสุ่ม ซึ่งมันสุ่มดีมากนะเนี่ยตู้เนี้ยมันการันตีหนึ่งร้อยใช่ไหมสุ่มเนี่ย โอกาสออกเนี่ย คือมันเป็นลูกแก้วลุง สุ่มปั๊บมันมันออกเป็นลูกแก้วลุงเนี่ย ลูกแก้วนี้ ซึ่งแลกแลกตัวล่างสองได้เลยนะครับ ซึ่งที่ผมบอกว่าทำไมถึงคุ้มเพราะแม่งมีเพชรแปดร้อยเว้ยผมสุ่มออกมาเดี๋ยวผมกดไปสามสิบรอบผมออกมาสองพันกว่าผมออกมาสองพันกว่า ผมออกมาสองพันกว่าเพชรถือว่าคุ้มมาก ถือว่าคุ้มมากก็คือผมกดสิบใบไปครับมันโดนไปเก้าร้อยเพชรหรือพันสองอ่ะผมได้ผมได้ผมได้คืนมาสองเท่าอะไรเงี้ยเหมือนผมกดฟรีไปแล้วมันมีบัตรพอล่างทรงล่างสองอีกไอ้พวกนี้เห็นมีคนกดออกก่อนด้วยนะยี่สิบโลออกอะไรเงี้ยลุงเนี่ยมันมีมันมีสิทธิ์ออกก่อนครับมันมันไม่ได้ล็อกเนี่ยคือมันไม่ได้เนี่ยผมว่าผมกดออกแปดร้อยเพชรเนี่ยเนี่ยสองรอบสามรอบเนี่ยผมออกสามรอบเนี่ย เนี่ย เนี่ยออกมา สองพันสี่ร้อย เพชรอะ คุ้มอยู่ครับ อันเนี้ยคือมันการันตีหนึ่งร้อยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเติม เพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่คนไม่เติมไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรก็อาจอาจจะแต่ว่าถ้าคนไม่เติมคือมันก็ไม่ครบการันตีหนึ่งร้อยนะ แต่ก็อาจจะต้องทิ้งไปนะครับ ตู้นี้ก็เช่นกันนะครับ ตู้ปลุกพลัง เนี่ย สุ่มปั๊บมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะได้ อันนี้เลยที่เราเลือกนะครับ ว่าจะเอาบัตรปลุกใคร ผมตันหมดทุกตัวละ ก็คือถ้าผมกดออกมาผมก็ไปย่อยอยู่ดี มาการันตีห้าสิบรอบนะ อันนี้น่ากดอยู่ครับ เพราะว่า ปลุกพลังนี่ ก็น่าสนใจ ได้จิ๊กซอว์ด้วย นะครับ ได้จิ๊กซอว์ด้วย แต่ไอ้พวกเนี้ยมันได้ตัวละครนะสำหรับผมถ้าผมได้มามันมีแล้วใช่ไหมมันจะได้มันมันจะได้มันจะได้บัตรปลุกพลังมาสองปลุก ถ้าตัวละครมันซ้ำอ่ะ ผมก็จะได้เอาไปย่อยหมด มันย่อยได้ร้อยห้าสิบเศษสองอันก็สามร้อยนะครับ นะ แล้วก็จะมีพวกคนที่ปั้นพรสวรรค์ ปั้นลุงปั้นลูน ไอ้ปั้นบัตรพร ตู้พวกนี้ ตู้นี้คุ้มมากครับ เนี่ย บัตรพรพวกเนี้ย เนี่ยตู้พวกเนี้ยเป็นตู้บัตรพรครับ มันเอาเพชรกดได้ครั้งหนึ่งมั้ง ใครที่ปั้นอยู่อ่ะ เอาเพชร เอาเพชรไปซื้อได้ครับ เนี่ยไอไอบัตรเนี่ยเนี่ยบัตรเนี้ย บัตรเนี้ย บัตรเหลืองเนี่ย บัตรเหลืองเนี่ย บัตรเหลือง บัตรเขียวเนี่ย อะไรพวกเนี้ย มันกดอ่ะ คุ้มมากครับ เนี่ยมันซื้อได้สิบครั้งอ่ะ มันมันให้ครั้งเดียวก็จริง แต่ว่ามันมันคุ้มมากครับ มันมันให้มันปั้นพรได้ดีมากครับ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็อันที่สองจะเป็นอันนี้ครับ กิจ อันนี้นี่ครับ อันนี้แจกร่างสองฟรีทุกคนครับ ขอแค่เล่น อันนี้แจกร่างสองฟรีทุกคนครับ มีเวลาอีกสิบหกวันนะ ใช้เวลาทำสิบวัน มีเวลาทำอีกสิบหกวันครับ อย่าพลาดนะครับ มีเวลาทำสิบหกวัน นะครับ แต่ว่ามันให้ทำได้แค่ แต่ว่า quest ต้องใช้เวลาสิบวันนะครับ ในการทำก็คือวันละหนึ่งครั้ง quest คือเล่น rank ให้ได้ชนะวันละหนึ่งเกม quest ยากปะล่ะ แค่หนึ่งเกมอ่ะ มันมันแค่นั้นอ่ะ มันแค่วันละหนึ่งเกมอ่ะ แล้วก็ ต้อง rank Veteran V ผมไม่แน่ใจ Veteran V เนี่ยมันมันมัน rank อะไรครับ Veteran V อาจจะเป็น rank เขียวหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ มันมันจะได้ลูกแก้วไปแลกได้เลยครับ ก็คือจะเป็นหน้านี้เลือกได้เลยครับร่างสองอยากได้ตัวไหน เลือกได้เลยครับ พร้อมกับสมมุติว่าถ้าเราเลือกใช่ไหม มันจะได้ เอ่อมันดูยังไงนี่นี่สมมติถ้าผมเลือกอากาชิ ด้านซ้ายเนี่ยคือสิ่งที่เราจะได้ครับ ก็คือหนึ่งตัวละคร สองบัตรพรสิบสองใบ สามจิ๊กซอว์เจ็ดสิบอัน สี่บัตรม่วงที่เป็นใช้ได้เฉพาะกับอากาชิเก้าสิบใบรูนสองร้อยสิบแล้วก็ชุดครับ ได้ชุดเลย ได้ฟรีด้วยนะ เป็นชุดเลย ชุดมูลค่า สี่พัน บาทครับมันเป็นชุดมูลค่า สี่พัน บาท มันคือชุดพวกนี้ นี่ ทุกตัวมีเหมือนกันหมดนะครับ นี่ อันนี้ผมเลือกอากาชิไว้อยู่นะอ่ะเนี่ยถ้าผมผมเปลี่ยนเป็นมิโด มิโดจะได้ชุดอะไร อืม อ้าวมันก็ยังเลือกอาคาชิให้อยู่โอ้โหผมอยากดูดูชุดตื่นมันต้องมีลูกแก้วอ่ะ ถ้าเป็นมูลาพวก อาร์ โอ อะไรผมเดาว่ามันจะเป็นชุดพวกนี้นะ ถ้าเป็นมิโดก็น่าจะชุดเนี่ยชุดชุดที่ผมใส่อยู่ เนี่ยถ้าเป็นมิโดก็น่าจะเป็นชุดที่ผมใส่ พิเศษก็น่าจะเป็นชุดที่ผมใส่เหมือนกัน
会場。
อาร์ โอ น่าจะเป็นชุด
終
ชุดนี้
わり。
อาร์ โอ น่าจะเป็นชุดนี้ครับ
アップがてらサクッと一本決めるつも
มูลา มูลาน่าจะเป็นชุด เอ่อชุดนี้ครับมูลา
り。
เดานะน่าจะเป็นชุดนี้เพราะว่าอันอื่นแม่งไม่น่าแจก นะครับ แล้วก็อาคาชิก็จะเป็นชุดชุดนี้
誰とは心外だな。
นี่ชุดนี้
俺は明石清十郎に決まっ
เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับอันนี้คือแจกฟรีเลยอันนี้คือขอแค่เล่นครับ ดีครับดักซิเกตสวัสดีครับ นะแล้วก็จะมีกิจสายฟรีอันนี้คือสายฟรีเลยครับเห็นชุดมิโดนี่ปะมิโดริมะอันนี้คือมิโดริมะร่างหนึ่งนะครับ ร่างหนึ่ง นี่ครับ วิธีได้ก็คือเล่น rank ให้ top สองร้อยครับมีเวลาอีกเก้าวัน อีกเก้าวันนะครับ ให้ top สองร้อยรับ skin ฟรีไปเลยครับ เล่นเล่นเล่น rank ให้ให้ติดอันดับ top สองร้อยครับ top สองร้อยในกิจกรรมนะก็คือเล่น rank ไต่เรื่อยๆไต่เรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ rank แดงถึงโซนประมาณนั้น ผมอยู่อันดับที่ห้าสิบเนี่ยเอฟเฟกต์สวยมากครับเอฟเฟกต์สวยมากเป็นชุดฟรีที่สวยมาก ผมว่าผมอันนี้ผมผมได้อยู่แล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมได้อยู่แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดู อันนี้อันนี้ผมได้แน่ เซิร์ฟไต้หวันมาวันไหนครับพี่เออเซิร์ฟไต้หวันผมไม่ทราบเลยครับอันนี้ผมไม่ทราบเลย พี่เล่นเซิร์ฟเท่าไหร่ครับเล่นเซิร์ฟศูนย์หนึ่งครับผม พรแถวเปิดโซนของอาคาชิสองคนอัพตันไหมครับถ่ายฟรี พรแถวเปิดโซนของอาคาชิสอง อธิบายกี่สองปีหน่อยครับเพิ่งอธิบายเลยครับผมเพิ่งอธิบายเลยครับ นะครับเนี่ยกำลังอธิบายอยู่เลยครับ แล้วก็ต่อมาครับกิจสองปีก็จะเป็น login วันแรกได้โปรไฟล์ไม่มีอะไรวันที่สองได้ตั๋วยี่สิบใบครับ วันที่สามได้ rune ห้าสิบใบ วันที่สี่ได้บัตรม่วงห้าสิบใบก็คือเอาไปเลยหนึ่งตัวห้าสิบใบเนี่ยเอาไปเลยหนึ่งตัว ห้าจิ๊กซอว์ไอ้ลูกเต๋าครับยี่สิบอันอันนี้คือควรเอานะ หกเนี่ยบัตรในห้าสิบใบบัตรล่างสอง เจ็ดบัตรบัตรล่างสามครับสามสิบใบก็แค่ login อันนี้แค่ login ไม่มีอะไรแค่ login แล้วมารับ ควรควรมารับนะมันเหลือเก้าวันอันนี้ login เหลือเก้าวันนะครับ เนี่ยแล้วก็มาสุ่มลูกเต๋าครับลูกเต๋าจะมีรางวัลตามนี้ รอบหนึ่งถึงห้าจะได้เป็นบัตรพวกนี้ครับก็คือเราสุ่มลูกเต๋าอะเราเราจะได้บัตรพวกนี้ก็คือไปสุ่มต่อได้ นะครับไปสุ่มตู้ตัวละครนะครับส่วนพอเป็นรอบที่หกถึงสิบจะได้เลือกได้จะเป็นกล่องเลือกครับว่าจะเอาเป็นเอ่อบัตรปลุกพลัง เอ่อไม่ใช่บัตรสุ่มปลุกพลังอาคาชิหรือว่าจะเป็นบัตรสุ่มเอ่อตู้ปลุกพลังที่เป็นกิจกรรมสองปีครับที่การันตีแค่ห้าสิบรอบ แนะนำว่าอันล่างดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตั๋วอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตั๋วอะไรอันนี้น่าจะเป็นตั๋วบัตรพรมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับรอบสิบเอ็ดถึงสิบสี่ส่วนรอบที่สิบห้านี่คือบัตรรีพรครับควรหามากใครเล่นเซิร์ฟ JP ควรมีติดไว้สักใบหนึ่งครับแต่ว่ามันต้องเติมนะมันต้องเติมคือมันต้องเติมสุ่มให้ครบสิบห้ารอบอ่ะเนี่ยมันคือมันต้องซื้อลูกเต๋าอ่ะลูกเต๋ามันไม่มีเอาเพชรกดอ่ะเนาะเนี่ยมันมันรอบละห้าสิบอ่ะมันแพงอยู่ครับมันแพงอยู่สิบรอบก็ห้าร้อยไอ้สิบสิบใบก็ห้าร้อยอ่ะแพงอยู่ครับห้าร้อยห้าร้อยตัวเนี่ยผมก็สุ่มไปแล้วผมเพิ่งวนไปแค่รอบเดียวแล้วเนี่ยมันเพิ่งแจกไปอีกยี่สิบครับเพราะว่าผม login ห้าวันเนี่ยแล้วมันแบบโอ้โหเนี่ยแล้วมันได้พวกนี้มาแล้วมันกว่าจะครบกว่าจะอะไรโอ้มันผมไม่ได้หรอกแบบเนี้ยสิบห้ารอบอะไรผมไม่ได้หรอกเนี่ยเพิ่งมานี่มันแบบลำบากมากครับพูดได้ห้าสิบโอ้นี่กากเนี่ยแล้วสุ่มไปมันมีโอกาสออกไม่อะไรนะเนี่ยผมเหลือเจ็ดลูกเต๋าเนี่ยผมไม่เนี่ยผมผมว่าผมวนไม่ถึงด้วยซ้ำเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่อ่ะได้ฮะได้บัตรหนึ่งเนี่ยเหลือห้าครั้งครับเนี่ยไม่วนด้วยซ้ำสี่หนึ่งสองสามสี่อันนี้ห้าสิบเหลือสามจะถึงไหมเหลือสองโอ้โหได้หนึ่งเหลือหนึ่งหมดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยเนี่ยมันไม่ได้เนี่ยผมได้ได้วนแค่สองรอบเองเนี่ยสายฟรีมีสิทธิ์แค่นี้ครับที่เหลือต้องเติมนะครับเกมแอบงกไปหน่อยคิดมานะครับคิดสองปีครับคิดสองปี